สวัสดีครับที่นี่ลอนดอนนะครับ เรากลับมาเมื่อคืนนี้ฮะจากเมืองไทยนะฮะบินมาประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ชั่วโมง ลงที่สนามบินฮิทโธรจากเอ่อเอ่อเที่ยวบินที่ ที จี เก้าหนึ่งหก นะฮะของสายการบินบางกอกไทยแอร์เวย์นะฮะตอนที่ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่โซโหนะฮะใจกลางเมืองของลอนดอนนะปกติตรงนี้จะเป็นคนจะเป็นที่คนเดินพลุกพล่านมากฮะข้างหลังผมนี่จะเป็นโรงหนังหรือว่า theater และเป็นละครรำอันเก่าแก่ของประเทศอังกฤษ ชื่อ Apollo Theater นะฮะอันนี้เป็นเป็นสถานที่เขาเรียกว่าพูดถึงก็อยู่ในระดับพวก duke หรือ king หรือว่าพวกที่มีตังค์นะฮะมาดูกันสมัยก่อนเนาะเป็นละครรำหรือว่าโอเปร่านั่นเอง ตอนนี้มันเงียบเหงาครับอ่าต้องบอกว่าบรรยากาศของที่นี่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเงียบเหงาได้ขนาดนี้ ผมไปเมืองไทย เจ็ดแปด เดือนฮะตั้งแต่เมษาแล้วก็กลับมาเดือนนี้เพิ่งกลับมาได้เมื่อคืนฮะอ่าข้างหลังผมนี่เป็นร้านช็อกโกแลตหรือว่าเป็นร้านกาแฟที่ดังมากครับอ่าของสวิตเซอร์แลนด์นะฮะบรรยากาศข้างในฮะแทบไม่มีคนปกติจะมีคนมาดื่มชากาแฟและดื่มแชมเปญแล้วก็กินพวกเขาเรียกว่าอ่าเค้กนะฮะร้านนี้ดังมาก แต่ตอนนี้คาเฟ่เดอเพเรียเนี่ยแทบจะบอกได้ว่าเป็นอะไรที่ดูเหมือนจะเจ๊งเลย เพราะว่าไม่มีคนนะถนนสายนี้เมื่อก่อนคนเดินเป็นล้านๆนะฮะตอนนี้บอกได้เลยว่าผมไม่อยากเชื่อเลยว่าที่นี่ลอนดอนฮะเพราะว่ามันเงียบเงียบมากฮะถ้าพูดไปแล้วเมืองไทยอ่าอยู่ในในเขตที่ว่าน่าจะปลอดภัยนะฮะโควิด ผมไม่ได้ panic อะคำว่าโควิด แต่เราก็ต้องหลีกอ่าปกอ่าต้องเขาเรียกว่า protect ตัวเอง หมายถึงว่าต้องดูแลตัวเอง คือไม่เข้าใกล้ผู้คนแล้วก็หมั่นล้างมือด้วยเจลนะฮะใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการรับเชื้อนะครับ ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผมมาจากเมืองไทยแล้วไม่มีเชื้อฮะเอาไว้จะรายงานคร่าวๆต่อไปนะฮะนี่คือบรรยากาศของลอนดอนนะครับณตอนนี้วันที่เจ็ดธันวาคมปีหกสามนะฮะก็เป็นอะไรที่ความรู้สึกก็คือแซดนะครับมันมันเหงา โอเคฮะ หนาวหนึ่งองศาครับวันนี้ลอนดอน